สวัสดีพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านครับ ชาโลมครับขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องตลอดไปเป็นนิจครับวันนี้อยากจะนำพระคำของพระเจ้าในสุภาษิตบทที่15ข้อที่17ครับกล่าวไว้ว่า ได้กินผักนิดเดียวในที่ซึ่งมีความรักดีกว่ากินเนื้อวัวขุนพร้อมกับความเกลียดชัง บทความตรงนี้นะครับนำมาจากหนังสือสุภาษิตหลักการดำเนินชีวิตอย่างฉลาดครับ พี่น้องครับคนไทยเรามักมีคำพูดว่าครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก แม้ว่าเราจะมีบ้านใหญ่โตนะครับ มีคฤหาสน์ที่ใหญ่โตมีเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆมีอาหารที่ดีมากเนื้อสเต็กที่อร่อยนะครับ วางอยู่เต็มบนโต๊ะนะครับ แต่ถ้าบ้านหลังนั้นนะครับเต็มไปด้วยความขัดแย้ง มีความเครียดไม่ลงรอยกัน มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน ที่นั่นก็ไม่ได้แตกต่างจากนรกเลยครับ แต่หาก ในกระต๊อบ บ้านเล็กๆนะครับแต่ในบ้านนั้นนะครับเต็มไปด้วยความเมตตากันความเห็นอกเห็นใจกันเก็บผักริมรั้วมาแกงกินด้วยกัน มีความรักที่แสนจะดีนะครับบ้านหลังนั้นก็เป็นเหมือนสวรรค์เลยครับพี่น้องครับ ผู้เขียนในสุภาษิตได้ย้ำเรื่องเดียวกันนี้นะครับใน สุภาษิตบทที่17ข้อที่1ครับ ซึ่งกล่าวไว้ว่า เศษเสี้ยวอาหารที่เย็นชืดพร้อมกับความสงบสุขดีกว่าบ้านที่มีงานเลี้ยงกันเต็มที่พร้อมกับการทะเลาะวิวาท พี่น้องครับนี่เป็นความจริงครับ บ้านที่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางมีความรักของพระเจ้าครับจะเต็มไปด้วยสันติสุขครับที่มาจากพระเจ้าสุภาษิตบทที่17ข้อที่17กล่าวไว้ว่าเพื่อนฝูงก็มีความรักความหวังดีให้ทุกเวลาและพี่น้องก็เกิดมาเพื่อช่วยกันในยามทุกข์ยากลำบาก มีตัวอย่างหนึ่งครับในพันธสัญญาเดิมครับ เกี่ยวกับนางฮากาหญิงคนรับใช้ชาวอียิปต์ครับ ซึ่งต้องเป็นภรรยาน้อยของอับราฮัม พอฮากาตั้งครรภ์เท่านั้นแหละครับก็เป็นที่น่ารังเกียจแก่นางซาราผู้เป็นภรรยาหลวง เธอจึงทำการกดขี่ข่มเหง ทำการทารุณทางด้านร่างกายและจิตใจ นะครับและในที่สุดครับเราเห็นว่านางฮากาก็ไม่สามารถทนไหวครับจึงหนีออกจากบ้านไปตายเอาดาบหน้าครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะอยู่ ถูกทรมานจิตใจต่อไปได้ครับ บทเรียนจากเรื่องนี้คือ ภรรยาเดียวสามีเดียวดีกว่าครับเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าที่สุดเพราะฉะนั้นครับบ้านนั้นต้องสร้างด้วย ความรักของพระเจ้าครับครอบครัวต้องสร้างด้วยความเข้าใจความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันโดยเฉพาะการให้ องค์พระเยซูคริสต์เจ้าครับเป็น ศูนย์กลางในบ้านหลังนั้นๆ ผมเชื่อแน่ว่าในสถานการณ์โควิด -19 แต่ละครอบครัวก็มีปัญหาที่แตกต่างกันไป แต่สิ่งสำคัญครับ แม้เราเผชิญกับความทุกข์ยากหรือปัญหาใดๆ ก็ขอให้เรามีองค์พระเยซูคริสต์เจ้าครับ แล้วก็มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางของครอบครัว เพื่อที่เราจะเข้าใจการรักกันและอยู่ในทางพระเจ้าครับ เพราะฉะนั้นครับ ขอให้ครอบครัวของเราครับ ถึงแม้จะเป็นบ้านกระต๊อบ หรือจะเป็นบ้านใหญ่โต หรือจะเป็นบ้านที่เล็กน้อย ขอให้มีความรักของพระเจ้าอยู่ณที่นั่นครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ เราอธิษฐานด้วยกัน สรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงใหญ่ยิ่งสูงสุด โปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้น เป็นครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจกันและกัน ถึงแม้ในบางครั้งมีปัญหามากมายเกิดขึ้น แม้เป็นเศรษฐกิจหรือปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัว โปรดประทานความเข้าใจกัน การพูดคุยกัน และการให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางของชีวิตและครอบครัวด้วย จึงอธิษฐานขอบพระคุณในความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ ขอบคุณครับ